อัญชลี วันทา อาภิวาท ลงแทบบาทพุทธองค์ผู้ทรงสอน สมพระธรรมนำหนุนอันสุนทร พระสงฆ์จรเจริญวัดสิ้นวัตตา ข้าขอน้อมนำไตรรัตน์อุบัติเสียน พระสงฆ์เวียนรักธรรมวัตรตามศรัทธา โปรดสงเคราะห์ส่องใจให้ดวงตา เห็นธรรมาภิสมัยพ้นภัยเทิน น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎกยอยกแจ้ง สอนถ้วนแล้วสิ้นเคลือบแคลงสิ้นสงสัย สวมศรัทธาคุณพระรัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิตตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพอย่างสูง แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณ พระราชวัชรธรรมภานี ประธานสงฆ์ พระมหาด็อกเตอร์เฉลิมปิยทัสสี ท่านเจ้าอาวาส ขอโอกาสคณะสงฆ์สามเณรแม่ชี วัดปัญญานันทาราม ธรรมสวัสดีสหธรรมิกทุกท่าน ข้าพเจ้าเตปิตกะโคสิกา แม่ชีนันทรัตน์เกตธาดา เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรมจากพระไตรปิฎกก่อนเทศนาดังนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่ 15 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 7 ฉบับมหาจุฬา สังยุตตนิกายสคาทวรรค ประถมสูตรว่าด้วยอายุสูตรที่ 1 ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเวฬุวัน สถานที่ให้เหยื่อกระแต เขตกรุงราชคฤห์ ณ ที่นั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกพระภิกษุทั้งหลายมา ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย อายุของมนุษย์ทั้งหลายนี้น้อยนัก จำต้องไปสู่สัมปรายภพ ควรทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์ สัตว์ผู้เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี ภิกษุทั้งหลาย คนที่มีชีวิตอยู่ได้นาน ก็อยู่ได้เพียง100 ปี หรือจะอยู่เกินไปบ้างก็มีน้อย ครั้งนั้นมารผู้มีบาปเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับแล้วได้กราบทูล พระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า มนุษย์ทั้งหลายมีอายุยืนยาว คนดีไม่ควรดูหมิ่นอายุนั้นเลย ควรทำตัวเหมือนเด็กอ่อนที่คอยแต่จะดื่มนม ฉะนั้นความตายยังมาไม่ถึงหรอก ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่า นี้คือมารผู้มีบาป จึงตรัสกับมารผู้มีบาปด้วยพระคาถาว่า มนุษย์ทั้งหลายมีอายุน้อย คนดีควรดูหมิ่นอายุนั้น ควรทำตัวเหมือนคนที่ถูกไฟไหม้ศีรษะ ฉะนั้นความตายที่จะมาไม่ถึงไม่มี ครั้งนั้นมารผู้มีบาปจึงหายตัวไปณที่นั้นเอง ทุติยอายุสูตรว่าด้วยอายุสูตรที่สอง สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเวฬุวัน เขตกรุงราชคฤห์ ณที่นั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสเรียกเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายอายุของมนุษย์ทั้งหลายนี้น้อยนัก จำต้องไปสู่สัมปรายภพ ควรทำกุศล ควรประพฤติพรหมจรรย์ สัตว์ผู้เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มี ภิกษุทั้งหลายคนที่มีชีวิตอยู่ได้นานก็อยู่ได้เพียง100 ปี หรือจะอยู่เกินไปบ้างก็มีน้อย ครั้งนั้นมารผู้มีบาปเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับ แล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า วันคืนไม่ล่วงไป ชีวิตไม่ดับไป อายุมนุษย์ หมุนตามสัตว์ทั้งหลาย ดุจกงล้อหมุนตามทูบล้อฉะนั้น ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่านี่คือมารผู้มีบาป จึงตรัสกับมารผู้มีบาปด้วยพระคาถาว่า วันคืนล่วงไปชีวิตดับไป อายุของสัตว์ทั้งหลายสิ้นไป เหมือนน้ำในแม่น้ำน้อยสิ้นไป ฉะนั้น ครั้งนั้นมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่า พระผู้มีพระภาคทรงรู้จักเรา พระสุคตทรงรู้จักเรา จึงหายตัวไปณที่นั้นเอง ท้ายที่สุดนี้ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎก จงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่อน พ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนสมไข ขอเดชะพระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทอญ นมัสการพระคุณเจ้าธรรมสวัสดีเจ้าค่ะ